ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ซุปตาสาวประกาศข่าวดีหมั้นแล้ว ปังทั้งเรื่องงานและความรัก นักร้องสาวระดับโลกดูอลีเพอร์คอนเฟิร์มข่าวดีผ่านบทสัมภาษณ์กับ British Vogue ว่าเธอหมั้นกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อแคลัมเทอร์เนอร์ เป็นที่เรียบร้อยพร้อมรอยยิ้มหวาน และคำพูดชวนใจละลายว่ามันน่าตื่นเต้นมาก ไม่ใช่แค่รักแต่ยังใส่ใจสุดๆ เพราะแหวนหมั้นที่หนุ่มแคลัมทำขึ้นนั้นไม่ได้เลือกสุ่มๆ แต่ผ่านการปรึกษาเพื่อนสนิทและน้องสาวของดูลิปา เพื่อให้ได้แหวนที่เป็นตัวเธอมากที่สุด ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าฉันหลงรักมันเลย มันคือฉันมากๆ มันรู้สึกดีมากที่คนที่เราจะใช้ชีวิตด้วยกัน รู้จักเราดีขนาดนี้ แต่แฟนๆ อย่าเพิ่งเตรียมชุดร่วมงานแต่ง เพราะดัวลิปาบอกชัดว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนจัดงานเร็วๆนี้ เนื่องจากเธอกำลังอยู่ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตส่วนแคลัมก็กำลังถ่ายทำซีรีส์อยู่ พวกเราเลยแค่กำลังสนุกกับช่วงเวลานี้กันอยู่เธอกล่าวพร้อมสารภาพว่า ไม่เคยเป็นคนคิดเรื่องแต่งงาน แต่จู่ๆก็เริ่มคิดว่า โอ้ฉันจะใส่อะไรดีนะสำหรับคู่รักคู่นี้เริ่มมีข่าวลือเดทกันเมื่อช่วงต้นปี 2024 โดยมีจุดเริ่มต้นสุดบังเอิญที่ร้าน The River Cafe ในลอนดอนขณะดูลิปาไปทานข้าวกับคุณพ่อ และแคลัมมากับเพื่อนๆก่อนจะถูกแนะนำให้รู้จักกันโดยรูทโรเจอร์ผู้ร่วมก่อตั้งร้านอาหาร